เอาขนมกล้วยมาเข้าเตาอบวาฟเฟิลเนื้อขนมจะมีความฟูนุ่มน่ากินมากเพื่อนๆ การทำแล้วก็จะใช้แป้งอยู่ 3 อย่างเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งมันสำปะหลังแล้วก็แป้งท้าวตัวแป้งมันสำปะหลังและแป้งท้าวเราใช้ของตาปลามังกร ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อในช่องทางออนไลน์เขาก็จะแถมที่หนีบปิดถุงสีแดงแบบนี้มาให้ด้วยเพื่อนๆ ใช้งานสะดวกมาก ในส่วนของกล้วยน้ำว้าเนี่ยให้เราเลือกกล้วยแบบสุกงอมสักหน่อยรสชาติขนมตอนทำออกมาจะได้มีความหอมความหวานยิ่งขึ้น เราจะค่อยๆ ใช้มือในการขยำนวดกล้วยให้เข้ากับแป้ง ขยำจนส่วนผสมทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ใส่งาดำเพื่อเพิ่ม texture ในการกินสักหน่อย พักแป้งสัก 20 นาทีเสร็จแล้วก็ตักเข้าเตาอบวาฟเฟิลได้เลย เนื้อขนมตอนอบเสร็จเนี่ยจะมีความเหนียวความหนึบ แล้วก็มีความหอมกล้วยน้ำว้ามาก ถ้าใครใช้กล้วยที่สุกงอมมากๆเนี่ยรสชาติของเขาก็จะยิ่งหอมหวานและอร่อยมากขึ้นเพื่อนๆ สามารถทำขายในร้านเบเกอรี่หรือจัดเบรกได้ ถ้านำไปราดช็อกโกแลตหรือวางไอศครีมด้านบนนะอร่อยสุดๆ ใครสนใจเมนูนี้ก็ลองซื้อแป้งมันสำปะหลังตาปลามังกรมาลองทำดูได้นะเพื่อนๆ ใครที่ชอบทานกล้วยน้ำว้าอยู่แล้ว รับรองต้องติดใจ